คนที่หนึ่ง น้ำเป็นคนที่หนึ่งเลยทีนี้อ่า ดูน้องน้ำครับลีลาการเดิน สวยมากครับสวยมากโอเคว่างหามาชมการโยนบอล โยนบอลน้องน้ำจะเป็นยังไงครับ ลูกแรกเข้าไปแล้ว ลูกที่สอง เข้าไปอีกแล้วน้องน้ำสู้สู้ เข้าไปทั้งสามลูกโอ้โหน้องน้ำสุดยอดมากครับแม่ น้องน้ำสุดยอดมากครับทำได้ดีมาก ต้องเลี้ยงเนื้อย่างแล้ว เข้าสามลูก ต้องขีดนู่นต้องขีดแดงลูกขีดแดงแดงเออนั่นต้องแดงแดงแดง มัดตรงแดงโอเค ใจเย็นลูกเออ เออโอเค ถูกแล้ว แน่นๆ โอเค ไปต่อครับ โอ้คนแรกนี่สามลูกสองลูกสองลูกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่ช้าตอนผูกเงื่อนครับ เดินไม่ตกเลยนะครับเดินไม่ตกเลย